โรคที่คนอายุมากทุกคนจะต้องเจอนะครับ โรคที่หมอพูดถึงคือโรค sarcopenia โรค sarcopenia เนี่ยคือโรคที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันค่อยๆฝ่อเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ จริงๆแล้วกล้ามเนื้อเราเนี่ยแข็งแรง peak สุดที่อายุ ยี่สิบห้า ปี ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย กล้ามเนื้อเราจะสลายไปเรื่อยๆ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวมวลกล้ามเนื้อเนาะมันจะหายไปเรื่อยๆปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยิ่งอายุเยอะมากขึ้นยิ่งสลายด้วยอัตราที่เร็วมากขึ้นนอกจากมวลกล้ามเนื้อหายแล้วความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยเขาพบว่าสลายลดลงมากกว่ามวลกล้ามเนื้อซะอีก โดยจะลดลงเนี่ยอยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะฉะนั้นแล้วในผู้สูงอายุเนาะมวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสลายไปเยอะ ถ้ามวลกล้ามเนื้อหรือว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหายไปทำให้คุณเดินเหินต่างๆไม่สะดวก การที่เราอยากจะ backpack ไปเที่ยวที่ต่างๆ เดินเหินได้เองไม่ต้องใช้รถเข็นเราต้องอาศัยกล้ามเนื้อเนี่ยแหละ และพอกล้ามเนื้อเราหายไปมากๆ ความสามารถในการทรงตัวในการ balance ของเราเนี่ยจะแย่ลง โอกาสในการหกล้มของเราก็จะมีมากขึ้น เมื่อเวลาเราหกล้มที่อายุเยอะๆ กระดูกเราบาง กล้ามเนื้อไม่ดีทำให้หกล้มง่าย เมื่อหกล้มแล้ว กระดูกที่บางจะหัก เมื่อกระดูกหักเราจะต้องเข้าเฝือกและเราจะหยุดการใช้เราจะเดินไม่ได้ พอเราเดินไม่ได้กล้ามเนื้อเราจะยิ่งฝ่อมากขึ้นไปอีกพอฝ่อมากขึ้นไปอีกเนี่ยการฟื้นฟูก็จะยากขึ้นไปอีก กล้ามเนื้อเนี่ยหมอบอกแล้วว่าจะหายไปเรื่อยๆเนาะตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี จะหายเร็วขึ้นในช่วงตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ในผู้หญิงจะเริ่มเจอเยอะและพ้น ห้าสิบ เพราะว่าวัยทอง พอฮอร์โมนต่างๆเริ่มหมดปั๊บเนี่ยไม่ใช่แค่กระดูกบางลงเนาะกล้ามเนื้อเราก็จะยิ่งหายไปมากขึ้นด้วย ผู้ชายจะเจอช้ากว่า เพราะว่าผู้ชายเนี่ยยังมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้ยาวนานกว่าผู้หญิง กล้ามเนื้อฝ่อลีบจะเจอช้ากว่าผู้หญิงแต่เวลาเจอจะเจอเยอะกว่า ผู้หญิงเนี่ยสักช่วง ห้าสิบ ไปเนี่ยจะเริ่มเจอเยอะกว่าผู้ชายแล้ว แต่พออายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ชายจะเจอเยอะกว่าผู้หญิง พอสัก แปดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยผู้ชายเนี่ยในร้อยคนเนาะจะเจอเป็น sarcopenia เนี่ยถึง ห้าสิบแปด คน พอพ้น เก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยผู้ชายเนี่ยในร้อยคนเนาะจะเจอ sarcopenia ถึง หกสิบเจ็ด คนด้วยกันเนาะเยอะมากนะ แล้วพอเจอแล้วเนี่ยก็คือคุณภาพชีวิตไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความสำคัญที่เราต้องดูแลกล้ามเนื้อเราตั้งแต่เนิ่นๆ วิธีการป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อลีบมีอยู่สองอย่างที่สำคัญที่สุดเลย อย่างที่หนึ่งก็คือ exercise การออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านเนาะหรือ weight training ต่างๆเหล่านี้จะช่วยได้ อย่างที่สองก็คือสารอาหาร สารอาหารที่สำคัญที่สุดในการสร้างกล้ามเนื้อเนาะคือตัว เอช เอ็ม บี กับ creatine แต่สุดท้ายกล้ามเนื้อเนาะยิ่งเราเริ่มเร็วยิ่งดียิ่งป้องกันการสูญสลายได้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันจะหายไปเรื่อยๆ แล้วเราพบว่าถ้ากล้ามเนื้อเราเทียบจากตอนอายุ ยี่สิบห้า เนาะแล้วเราลดลงไปเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นดูแลกล้ามเนื้อกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ